หลังจากที่เราเข้าไปดูกลุ่มตะกี้แล้วนะคะทีนี้เราก็ไปตามหาลูกค้าตามกลุ่มประมูลกันบ้างนะคะ เพราะว่าเนื่องจากกลุ่มประมูลเนี่ยจะมีสินค้า ที่ ลูกค้าอยากขายเยอะมากแต่เราต้องเจาะกลุ่มที่ลูกค้าหรือพ่อค้าขายสินค้าเหมือนกับเรานะคะ เนี่ยค่ะเช่นถ้า เรานะคะขาย กระเป๋าในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถ ไล่แอดลูกค้าที่มาประมูลได้เช่นกันนะคะเพราะลูกค้าเหล่านี้นะคะ เป็นลูกค้าที่ต้องการสินค้านี้อยู่แล้วแล้วเราก็ไปตั้งประมูลใน Facebook ส่วนตัวของเราเองเลยซึ่งปุ้ยเคยทำมาแล้วนะคะ ปุ้ยก็ เพราะว่าก่อนที่เขาจะประมูล หรือลงราคากับเราเขาต้องแอด ของเราอยู่แล้วนะคะเราก็มาตามแอดลูกค้าที่ สนใจในสินค้าที่เหมือนเราย้ำที่สนใจในสินค้าที่เหมือนเราเท่านั้นเช่นเราขายแว่นนะคะเราก็มาตามแอดลูกค้าเหล่านี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าอันนี้ยังไม่มีใครมาบิดแปลว่าไม่มีลูกค้าหรือจะแอด คนที่กดถูกใจก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการดูง่ายๆว่าลูกค้ากำลังอยากซื้ออะไรในช่วงนั้นนะคะ อันนี้คือการมาตามแอดหาลูกค้าที่อยู่ในกลุ่ม ประมูลนะคะกลุ่มประมูลเนี่ยก็จะเจอลูกค้าเยอะแยะไปหมดถ้าเราขายสินค้าตัวนี้อยู่ในเฟซส่วนตัวของเราเราก็สามารถมาแอด ลูกค้าที่ลงประมูลตามนี้ก็ได้แล้วเราก็ไปตั้งประมูลใน Facebook ส่วนตัวเราเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการ แอดลูกค้าที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายหรือตรงกับกลุ่มสินค้าของเรานะคะเนี่ยค่ะถ้า ลูกค้าอยากขาย เขาเรียกว่าอะไรบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับความนิยม มากๆเช่นกัน นะคะเนี่ยค่ะลูกค้าที่มาบิดเนี่ยค่ะคือลูกค้าที่ต้องการสินค้าเหล่านี้เราก็จะทราบได้โดยง่ายนะคะทีนี้กลุ่มที่2นะคะที่เรานะคะจะไปแอดหาลูกค้าที่มาซื้อสินค้าของเราใน Facebook ส่วนตัวนั่นก็คือเข้าไปในเพจ ที่มีลูกค้าดังๆนะคะเช่นของปุ้ยนะคะขาย ปุ้ยจะยกแต่ของปุ้ยได้เพราะว่า ปุ้ยมีความถนัดให้เพื่อนๆนะคะไป advance หรือว่าไป ปรับใช้กันได้เลยนะคะเช่นถ้าเป็นครีม หน้าใสเราก็เอาครีมหน้าใสเลยค่ะ ครีมผิวขาว ครีมผิวขาวนะคะสมมุติว่าอันนี้เป็นครีมผิวขาวเราขายครีมผิวขาวเหมือนกันเราก็เข้ามาดูในเพจเหล่านี้ค่ะว่ามีใครกดไลค์ไหมปรากฏว่า ในเว็บไซต์เนี่ยในเพจเนี่ยไม่มีกลุ่มลูกค้าแปลว่า เขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าเพจนี้ก็ยังไม่โด่งดังพอนะคะส่วนปุ้ยนะคะจะขายครีมกันแดดทาผิวปุ้ยจะเข้าไปในเพจ ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องหาเพจคู่แข่งที่ดังๆมากๆนะคะเพจสินค้าคู่แข่งเราถึงจะได้เปรียบได้ลูกค้าตรงนั้นมาจริงๆคือให้เขาโฆษณาให้เรานะคะ ของปุ้ยนะคะเป็นสินค้าพวกความสวยความงามปุ้ยก็จะเข้าไปในเพจ นี่เลยค่ะขายกันแดดทาผิวก็จะเข้าไป เนี่ยค่ะ Banana Boat Lover นะคะเป็นเพจที่ดังมากเพราะว่ามียอดคนติดตามหรือว่ายอดคนกดไลค์เยอะมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมนะคะ ปุ้ยก็จะเข้าไปดูนะคะเห็นไหมคะ การนำเสนอรูปภาพเขามีความน่าดึงดูดใจแล้วก็เป็นที่ดีมากๆนะคะเนี่ยค่ะ ลูกค้าทั้งนั้นเลยอยากได้ขนาดทดลองสนใจตอบแชทหน่อยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะหรือเข้าไปดูในถูกใจโอ้โหคนถูกใจเพียบเลยค่ะเนี่ยค่ะกลุ่มคนที่ต้องการสินค้าที่เป็นกันแดดทาผิวจริงๆเนี่ยค่ะ แต่เรา Facebook นะคะมี limit ว่าให้เราเนี่ยค่ะ add ได้ ไม่มากเท่าไหร่นะคะถ้าไม่มีการปฏิสัมพันธ์ตามที่ปุ้ยแนะนำแล้วก็คือ add วันละ 2-3 ครั้ง 2-3 คนหรือประมาณ limit สูงสุด 5 คนนะคะโดยทิ้งช่วงเวลาในการ add ด้วยแต่ก่อนปุ้ยนี่จะตามกระหน่ำ add เลยค่ะปึ้ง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  add หมดปรากฏว่า Facebook จำกัดในการ add เพื่อนมันก็เลยทำให้เรานะคะชะลอการดึงลูกค้าเข้า Facebook ส่วนตัวเรา ช้าไปหรือว่าต้องมีการปรับกลยุทธ์ใหม่นั่นก็คือมาแนะนำเพื่อนๆใน กลุ่ม นี้แทนนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่2ในการแอดลูกค้าที่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะหรือถ้าเราขายน้ำหอมนะคะเราขายน้ำหอมปุ้ยก็จะเข้าไปที่เพจนี้ค่ะ มาดามฟินนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราขายน้ำหอมก็จะเข้ามาที่เพจมาดามฟินเราก็จะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเหล่านี้เห็นไหมคะที่เข้ามาถามเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มเป็นลูกค้าที่อยากได้น้ำหอมอยู่แล้วเวลาที่เราแอดมาปุ๊บแล้วเราโพสต์สินค้าที่เกี่ยวกับน้ำหอมมันก็ตรงตามความต้องการของเขาเขาก็จะซื้อเราหรือถ้าเป็น เสื้อผ้าสไตล์เสื้อผ้าก็ปุ้ยก็จะเข้าไปแอดใน เสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อสูทเกาหลีถูกกว่าชัวร์เดี๋ยวเข้าไปดูนี้ก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ก็มีคนถูกใจบ้างนะคะเนี่ยค่ะลูกค้าตามนี้อยากได้ของเหล่านี้แน่นอนหรือรองเท้า ลองเข้าไป Lazada ดูนะคะ Lazada จะมีอยู่ ถ้าเป็นพวกสินค้าแฟชั่นก็จะเข้าไป Lazada นะคะ ก็ไปดูสินค้าที่เหมือนเรานะคะ เช่นเรา เพื่อนๆคงทราบนะคะถ้าเพื่อนๆขายโทรศัพท์เพื่อนๆก็เข้าไปกลุ่ม IT แล้วก็ไปแอดลูกค้าที่เข้าไปถามหาในนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับผ้าพันคอนะคะ เว็บนี้จะเป็นการให้ความรู้ซะมากกว่านะคะ ลองเข้าไปดูอีกอันหนึ่ง ไปดูสินค้าหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสินค้าต่างประเทศนะคะ ประมาณนี้ค่ะเข้าไป Lazada ประเทศไทย ดูหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนแอดมาไม่เกี่ยวกับสินค้าเลย นะคะไม่เป็นไรค่ะ ปุ้ยก็จะถนัดคือเราไปเฟ้นหาเอาอะเนาะว่ามีเพจสินค้าคู่แข่งของเราอันไหนที่มีสินค้าคล้ายๆกับเราเราก็ไปตามหาเพจนั้นๆหรืออาจจะเป็นเพจที่เด้งขึ้นมา เป็นเพจที่แบบได้รับการสนับสนุนนะคะถ้าเราเข้าเพจตัวนี้บ่อยๆนะคะ Facebook จะเด้ง เพจดังๆพวกนี้ให้เราเห็นบ่อยๆเราก็สามารถเข้าไปแอดลูกค้าตามนั้นได้นะคะ ส่วนปุ้ยเองนะคะขายลิปแก้ปากดำนะคะลิปแก้ปากดำก็จะ เข้าไปตามเพจเหล่านี้ค่ะ ลิปพิงค์นะคะลิปแก้ปากดำเนี่ยค่ะ ค่ะก็จะเข้าไปแอดลูกค้า ที่กดถูกใจ นะคะ ไปแอดมาเป็นเพื่อนนะคะแล้วเมื่อแอดเป็นเพื่อนแล้วเราก็กระหน่ำโพสต์สินค้าลิปแก้ปากดำโดยเฉพาะเนี่ยค่ะคือจุดประสงค์ว่าทำไม ปุ้ยถึงให้สร้าง Facebook ส่วนตัวที่ขายสินค้าเป็นอย่างๆไป เพราะว่าการดึงลูกค้าเข้ามานะคะที่ไม่ได้คละสินค้ากันจะทำให้การตัดสินใจซื้อของเขาง่ายกว่าที่เฟซส่วนตัวเราขายทุกอย่างนะคะ พอขายทุกอย่างปุ๊บเราก็จะโฟกัสลูกค้าที่ดึงเข้ามาในกลุ่มเราได้ยากขึ้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมให้แบ่ง Facebook ส่วนตัวขายเป็นอย่างๆไป หรือ มีวิธีการแก้ถ้า เพื่อนๆต้องการขาย ทุกอย่างในนั้นเพื่อนๆจะต้องทราบว่าช่วงนี้เพื่อนๆอยากเชียร์สินค้าตัวไหน เป็นจุดเด่นสักโพสสัก 80% เช่นถ้าขายยาลดน้ำหนักขายครีมแก้สิวขายลิปทาปากถ้าช่วงเดือนนี้ต้องการที่จะเชียร์อาหารเสริมใช่ไหมคะอาหารเสริมลดน้ำหนักหรือคอลลาเจนสมมติว่าอยากจะเชียร์ปล่อยอาหารเสริมยกน้ำหนักลดน้ำหนักก็โพส 80% แล้วก็ add ลูกค้าที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเว็บที่พี่ปุ้ยไป add ก็จะเป็น เพจนี้ค่ะอาบาโดเนี่ยค่ะ อาบาโดเชนนะคะตัวนี้ค่ะ อามาโดเอาอามาโดไทยแลนด์เลยละกันที่เป็นเพจดังๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายอะค่ะ เราหาเพจของอาบาโดจริงๆเลยอะค่ะที่เวลานั้นเขา จะ เด้งขึ้นมานะคะ เนี่ยหรือเป็นอาบาโดแถวนี้ก็ได้นี่แปลว่าเขา อยากลดน้ำหนัก กดถูกใจ นะคะ แล้วก็ไป add ก็ได้นะคะเป็นต้นอันนี้คือการหากลุ่มลูกค้า2กลุ่มแล้วนะคะทีนี้เราไปตามหา เมื่อเราได้เพจคู่แข่งแล้วของปุ้ยถ้าขายพวกโลชั่นก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเข้าไปนีเวีย เนี่ยค่ะ นี่นีเวียก็จะเป็นสินค้าคล้ายๆกันในราคาที่ไม่แพงก็ถ้าเป็นกันแดดปุ้ยก็จะตามไป add ลูกค้าเหล่านี้ นะคะ นี่ถ้าปุ้ยขายเจลกันแดดเย็นปุ้ยก็จะไป add ลูกค้าเหล่านี้มาเข้าในเฟซส่วนตัวเราหรือถ้า เป็นน้ำหอมก็จะ add ลูกค้าเหล่านี้ เป็นต้นเห็นไหมคะเยอะแยะเต็มไปหมด หรือ ถ้าเป็น สินค้าที่เป็นกันแดดครีมกันแดดเราก็หาครีมกันแดดทาหน้านะคะ เราก็ไปหาใน สมมติ ดูก่อน อันนี้เป็นการเป็นครีมกันแดดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเราขายครีมกันแดดอยู่อันนี้สินค้าตัวเนี้ยก็เป็นครีมกันแดดเหมือนกันเราก็ add เลยค่ะ add ลูกค้าเหล่านี้มาเลยเจาะลึกไปเลยนี่เห็นไหมคะคุณแพทนี่ก็อยากได้ ใช่ไหมคะ คุณเอมมี่ก็อยากได้เนี่ยค่ะพวกเขาใช้กันแดดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาใช้ยี่ห้อนี้นะคะเราก็ add แล้วเราก็ สร้างโพสต์ของเราที่เป็นเกี่ยวกับกันแดดไปก็จะทำให้ กระตุกต่อมอยากของลูกค้านั้นได้นะคะ ทีนี้ เราหาได้2กลุ่มแล้วนั่นก็คือกลุ่ม Facebook กับกลุ่มเพจสินค้าคู่แข่งนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะไปตามหาใน เว็บไซต์นะคะซึ่งหาใน Google เองโดย search สินค้าของเราเลย เราขายอะไรเราก็ search คำนั้นล่ะค่ะ นะคะ เช่น เราขายคอลลาเจนเราก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนเลยค่ะ อันดับหนึ่ง คอลลาเจน ยอดขายสมมติยอดขายอันดับหนึ่ง ปึ๊บฟื นี่นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเจอเพจ อะไรก็แล้วแต่นะคะเจอเพจคนนี้คนนี้ก็ขายคอลลาเจนเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เราก็จะไปเจอกลุ่มลูกค้าที่อยากได้คอลลาเจน ถ้าไม่มีใน inbox ก็เข้าไปดูในกดไลค์เห็นไหมคะเนี่ยค่ะกลุ่มลูกค้าทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะหรือว่าถ้าเราจะขายรองเท้านะคะ เราก็ เขียนเลยรองเท้าผู้ชายสมมติขายรองเท้าผู้ชาย รองเท้าผู้ชาย เนี่ยค่ะปึ๊บ อันนี้มันก็จะเป็นเว็บไซต์นะคะไม่เป็นไรเรา search ว่าอันนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าขายรองเท้าฟุตบอล เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่ปุ้ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะรองเท้า ผ้าใบรองเท้าไนกี้รองเท้าใส่ทำงานรองเท้าอะไรก็ได้สมมติว่าเราขายรองเท้าผ้าใบเราก็พิมพ์คำว่ารองเท้าผ้าใบนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะโชว์แบบ เขาเรียกว่าแฟนเพจอะค่ะของคนดังๆอะค่ะเข้ามาให้นะคะ กระปุกหรือจะเป็นเว็บไซต์ของกระปุกก็ได้นะคะ กระปุกหรือตามเว็บไซต์ดังๆต่างๆเราต้องเข้าไปที่กระปุกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีเฟซให้แชร์ทีนี้ตรงท้ายเว็บไซต์อะค่ะ โหลดช้าหน่อยแป๊บนึงนะคะ อันนี้ไม่มีปกติอะค่ะบางเว็บไซต์อะค่ะจะแนบลิงก์Facebook คนที่มากดถูกใจด้วยว่าเขามากดถูกใจ หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ดูนะคะ นี่คือแชร์มาทาง Facebook ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นการแชร์นะคะแชร์เกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะ หรือเราจะ search หาในพันทิปก็ได้นะคะ หรือเราแบบว่าพิมพ์คำว่าลูกค้าอยากจะได้เลยเช่น ซื้อรองเท้าใหม่ซื้อครีมกันแดดใหม่ สมมุติเราขายครีมกันแดดเราก็พิมพ์เลยซื้อครีมกันแดดใหม่ มันก็จะมีตามเว็บบอร์ดเหล่านี้ค่ะ แล้วเราก็เข้าไปตอบคำถามในเว็บบอร์ดเหล่านี้ อันนี้เขาจะแนะนำ ดูก่อน ว่าจะมี Facebook ลิงก์ไว้ให้ไหมนะคะ เนี่ยค่ะเราก็มาตอบในเนี้ยแล้วก็แนบลิงก์เราว่าเราไปซื้อร้านนั้นร้านนี้นะทำตัวเป็นลูกค้าค่ะเราซื้อมาจากร้านนี้สวยมากเลยเอ้ยใครสนใจติดต่อหลังไมค์ได้นะใครสนใจเข้ามาถามไลน์เราได้นะใครสนใจนู่นนี่นั่นเราก็สาธยายว่าเราซื้อรองเท้าคู่นี้มาสวยแค่ไหนสวยยังไงก็เข้าไปตอบกับเขาใต้คอมเมนต์แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อยากให้ช่วยแนะนำ กันแดดโดยเฉพาะหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็โพสต์ขึ้นไปแล้วมันจะมีแบบ ID Facebook อย่างเงี้ยเราก็เข้าไปหา Facebook เขา นะคะ หรือตามเว็บบอร์ดพวกนี้จะมีลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะเราอาจจะลงโฆษณาตาม เว็บเหล่านี้ก็ได้นะคะเหมือนที่เขาลงโฆษณาเห็นไหมคะตัวนี้ค่ะ ในกลุ่มนี้จะพูดถึงสินค้า ครีมกันแดดพวกผิวขาวอะไรเราก็เอาสินค้ามาลงโฆษณาตามเว็บเหล่านี้
ยิงหัว ยิงหัว